สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว นี่เลย เป็นสไลม์สูตรครีมนมค่ะ เป็นสูตรครีมเฉยๆหรอก แต่ว่ามันสีขาวไง มันก็เลยแบบสูตรครีมนมเนาะ นี่สูตรครีมนม เฮ้ จิ้มจิ้มจิ้ม คือมันนุ่มมากอะ ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากลองมาจิ้มก็สั่งได้นะคะ สั่งได้ เดี๋ยวจะทำให้ นุ่มยืดแผ่ได้ ตามแบบเยอะมากอะ ยืดมากอะ จิ้มฟินด้วย ไม่ใช่เห็นแบบว่าสูตรครีมนมอะไรเอามากินนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อย่างเงี้ยเราจะทำเป็นไอติม เป็นแบบครีมนมนะ เป็นแบบ ไม่ใช่ตื่นขึ้นมามัน มันละลายใช่ไหม เนี่ย เวลาตื่นขึ้นมามองไม่เห็นอะตามัวๆแล้วลุกขึ้นมากินนะ <laughs> ไม่มีนะ ไม่มีอย่างนั้น เป็นนมค่ะ เสร็จแล้ว คือแบบมันนุ่มมากนะ นุ่มสุดๆ อืม ยืด ยืด ใครที่แบบว่ามีพวกโคนไอติมก็ลองเอามาใส่ดูได้นะคะ นี่โคนไอติมก็ลองเอามาใส่ดูได้ นุ่มอ่ะ ก็ทำเปิดร้านขายสไลม์แล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้มาขายสไลม์สูตรอะไรก็บอกได้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย